สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ สำหรับช่วงของ mod ดีบอกต่อวันนี้นะฮะ แล้วก็มารีวิว mod กันกลางสายฝนเลย ก็มีเสียงฝนตกฟ้าร้องนะครับ ก็หวังว่าจะไม่ทำให้น้องรำคาญนะครับผม เห็นคุณอินโดมินัสเล็กข้างหลังปะเซเลสเชียลตัวนี้นะครับ สีไม่เหมือนเดิม เออ จากเดิมตอนที่เราจับมันเป็นสีขาวใช่ปะ พี่ใช้ mod เอช จี Dino Color นะครับ เปลี่ยนให้กลายเป็นสีดำ แล้วดูดิพอมันเรืองแสงสีน้ำเงินแบบเนี้ย คือมันดูดีนะ มันดูแบบดูเหมือนดุดันแล้วก็ดูดูดูเหมือนเก่ง <laughs> ดูเหมือนเก่งขึ้นเนาะ โอเคล่ะ ถ้าใครยังไม่เคยใช้นะครับ หรือยังไม่รู้จัก mod เอช จี Dino Color ก็ไปดูคลิปที่พี่รีวิวไว้ได้ คือเปลี่ยนสีไดโนเสาร์ให้สวยสมใจ อย่างง่ายดายเลยจริงๆนะฮะ <laughs> ขายของขายของ โอเค แต่ว่า mod ที่เราจะมารีวิววันนี้นะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งใน mod ที่ยอดนิยมตลอดกาลเลย ที่พี่ไปดูล่าสุดก็อยู่เป็นอันดับห้านะฮะ แน่นอน เพราะว่า mod มันดีนะครับ มันดีเวอร์ ดีเกินไปด้วยซ้ำนะครับ อ่ะเราลองไปดูหน้าตาของ mod นี้ใน Steam หน่อยแล้วกัน ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับผมคือหน้าตาของ mod นะฮะ Upgrade Station เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด ไอ นะครับทำไมต้อง หนึ่งจุดแปด ไอ ไม่เข้าใจ เพราะว่าไม่สบายแล้วมันก็เลยไอนะฮะ ขนาดของไฟล์นี้นะครับ อยู่ที่ สองร้อยสามสิบสี่ เมกะไบต์ อัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันสิบแปด ถึงแม้จะอัปเดตมาแล้ว สี่ ปี แต่ปัจจุบันก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ โดยมีการันตีจากชาว ARK ที่มอบ gift ให้นี่แหละ เห็นไหม เยอะแยะมากมายเลยนะครับ mod นี้เป็น mod อะไร ก็เป็น mod เกี่ยวกับการอัปเกรดนะครับผม อัปเกรดอาวุธชุดเกราะให้มีระดับที่สูงขึ้นนะฮะ สามารถอัปเกรดได้ตั้งแต่สีขาวธรรมดาจนกลายเป็นสีฟ้าระดับ Ascendant เลย อัปเกรดได้ทุกอย่างเลยไหม ไม่ทุกอย่างครับ แต่ว่าหลักๆที่มีคนไปถามบ่อยก็คือ สามารถอัปเกรด Tek Armor ได้ไหม ได้ครับผม ชุด Tek อัปเกรดได้ แต่ที่ไม่สามารถอัปเกรดได้ก็คือ Rocket Launcher แล้วก็ Tek Rifle นะครับ สองสิ่งนี้จะไม่สามารถอัปเกรดในโต๊ะอัปเกรดนี้ได้ แต่ผู้พัฒนาเขาก็ได้ทำ mod นี้มานะฮะ ให้น้องลองเข้ามาดูนะ มันจะชื่อ mod ว่า Classic Rocket Launcher นะครับ mod นี้จะเป็น mod ที่สามารถอัปเกรด Rocket Launcher ได้นะครับ อื่นๆก็ไม่มีอะไร ที่มีก็ประมาณนี้นะครับ เอาละเรากลับเข้าไปดูการใช้งานในเกมกันนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมเรามาดูก่อนเลยว่า มันสามารถ craft ได้ตอนไหนเลเวลอะไรนะครับ มันสามารถ craft ได้ตั้งแต่เลเวลที่หนึ่งเลย มันจะมีอยู่สองแบบให้เลือกนะครับ จะมีแบบเหล็กกับแบบไม้ ของที่ใช้ก็จะต่างกัน พอสมควรแหละ แบบไม้จะใช้แค่หนัง ใช้เหล็ก ใช้ stone แล้วก็ใช้เป็นไม้เนาะ ส่วนแบบเหล็กอันนี้นะครับ ก็ใช้ของที่สูงขึ้นมาหน่อย อย่างเช่นคริสตัล อิเล็กทรอนิกส์ metal ingot โพลิเมอร์นะครับ สำหรับเรื่องของการอัปเกรดไม่มีความต่างใดๆนะครับ สามารถอัปเกรดได้เหมือนกันทุกอย่าง แต่จะต่างกันที่ช่องเก็บของและก็ความทนทานนั่นเอง ถ้าแบบเหล็กแบบนี้นะฮะ มันจะสามารถใส่ของได้ หนึ่งพัน ช่องนะฮะ ข้างล่างเลย เออ หนึ่งพัน ช่องนะครับผม ส่วนแบบไม้จะใส่ได้ ห้าร้อย ช่อง ส่วนความทนทานแบบไม้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย แบบเหล็กจะอยู่ที่ สามพัน นะครับ
Okay.
นั่นแหละครับผม คือความแตกต่างที่มีนะฮะ นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีตัว add-on นี่ก็คือตัวเสริม จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องทำบูปิน เดี๋ยวจะสอนใช้นะฮะ แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับผม ตัว Augment Station เนี่ย อันนี้แหละที่จะเป็นตัวที่ถือว่าค่อนข้างจะโกงเลยทีเดียวเชียวนะครับ หลักๆที่คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เรื่องของการอัปเกรดใช่ไหม ง่ายๆก็คือเปิดโต๊ะขึ้นมา ใส่ของที่จะอัปเกรดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดอัปเกรด อืม ตัวนี้มันอัปเกรดไม่ได้เนี่ย อันนี้พี่ทำมาให้ดู เห็นไหม ปืนไรเฟิลตัวนี้นะครับ ไม่สามารถอัปเกรดได้ ถ้าเราคลิกตัวเนี้ยมันจะไม่ได้ เห็นไหม มันจะไม่ขึ้นให้อัปเกรดนะครับ แต่ถ้าเราคลิกที่หมวกแบบนี้ มันจะขึ้น เห็นไหม อัพปุ๊บ ส่วนของจะขาดอะไรเท่าไหร่ มันก็จะแจ้งนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นเขียวแบบนี้ แปลว่าอัปเกรดได้ เราแค่ไปหาของที่ขาดมาใส่ ส่วนอันนี้ไม่ได้ เห็นไหม นอกจากเรื่องของการอัปเกรดนะครับ ในโต๊ะนี้ก็สามารถแยกชิ้นส่วนได้เช่นกัน พี่จะทำให้ดู อย่างเช่น อ่ะ พี่จะเอานี่เลย กระสุนไพมอนี้นะฮะ แตะที่เขา ตัวนี้ไม่สามารถอัปเกรดได้อยู่แล้วใช่ไหม แต่เราสามารถแยกชิ้นส่วนได้ครับ เราจะได้วัตถุดิบนั้นคืนมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่ะ ลองดูนะครับผม ตัวเนี้ย Sunwake Item เนี่ยนะครับ ปึ๊บ จะได้มาประมาณนี้นะครับ เห็นปะ เออ ก็จะได้เป็นชิ้นส่วนนี้กลับมานะฮะ อย่างน้อยก็ยังดีกว่าทิ้งใช่ไหมล่ะ เพราะว่าปืนฟรีก็ได้มาบ่อยนะครับ โอเค ตรงนี้เข้าใจเนาะ โต๊ะใหญ่อันนี้ไม่ยากนะครับ อัปเกรดกับแยกชิ้นส่วน ต่อมา มันมีวิธีแยกชิ้นส่วนอีกหนึ่งวิธีนะครับ ก็คือตัวนี้ที่เป็น Add-on เนี่ย Add-on Blueprint Station เปิดขึ้นมาปุ๊บ เราก็ใส่เข้าไป ตัวที่เราจะแยกชิ้นส่วนใส่เข้าไป คลิกที่ตัวนี้แล้วกด Craft Blueprint นะครับ มันจะ craft มาเป็น Blueprint ให้เรา แล้วก็เป็นชิ้นส่วนที่แยกออกมาชิ้นนี้ด้วยนะครับ เผื่อใครอยากจะเก็บไว้เป็น Blueprint ไง อ่ะ แยกออกมา เห็นปะ ตัวนั้นก็จะกลายเป็น Blueprint เลยนะครับ แล้วของก็จะคืนให้เรามาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจเนาะ อันนี้ง่ายๆนะฮะ ต่อมาที่พี่บอกว่ามันโกง ให้น้องฟังพี่ให้ดีนะ ตัวนี้นะครับ Augment Station เนี่ย มันจะแตกต่างกับตัวอื่น ตรงที่มันสามารถพาอุปกรณ์ของเราอะไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือว่าชุดเกราะอะไปถึงระดับเพดานสูงสุดของที่เกมมันมีให้ได้นะครับ อย่างเช่น ให้น้องดูนะครับ ไอเทมพวกนี้มีหลายๆคนไปถามในกระดานความคิดเห็นของม็อดนะครับ เขาก็ใช้ไม่เป็น เพราะฉะนั้นถ้าน้องมาดูคลิปนี้ แล้วก่อนหน้านี้ใช้ไม่เป็น น้องจะใช้เป็นอย่างแน่นอนนะฮะ <laughs> โอเค แต่ว่าอันนี้กับอันสุดท้ายเนี่ย พี่ไม่เข้าใจนะ เพราะใช้แล้วมันทำไม่ได้นะครับ แต่อันที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ย พี่จะอธิบายให้ฟังแล้วน้องจะเข้าใจได้ทันทีนะครับ อันแรกให้น้องอ่าน Increase Weapon Durability Durability ก็คือค่าความทนทานนั่นเองนะครับ Weapon ก็คืออาวุธ นั่นแปลว่าให้เรา craft อันนี้มานะครับ ของที่ใช้ craft ก็มีไฟเบอร์ห้าสิบ hide ห้าสิบนะครับ metal ingot ห้าสิบ obsidian ยี่สิบห้านะครับ ใช้ craft มาแบบนี้ อ่า พี่จะ craft มานะครับ มันเขียนว่าอะไร Weapon Durability ใช่ไหม ซึ่งมันก็แปลว่าค่าความทนทานของอาวุธ อันนี้นะครับ พี่ให้ดู ขวานตัวนี้ค่าความทนทานอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบห้า นะครับ ตัวเลขข้างหลังเห็นปะ ห้าร้อยแปดสิบห้า เราครับตัวนี้มาวางไว้ตรงนี้นะครับ เราคลิกที่เขา จากนั้นเราคลิกที่ Augment Item ปุ๊บ เมื่อกี้ ห้าร้อยแปดสิบห้า ใช่ไหม ตอนนี้ขึ้นมาเป็น หกร้อยเก้า น้องเห็นใช่ไหมครับ คือเราครับตัวนี้มา เพื่อที่จะเพิ่มความทนทานให้กับอาวุธนั่นเอง ตัวต่อมานะครับ เขียนว่า Increase Weapon Damage น้องก็เดาถูกเลยใช่ไหมล่ะ นั่นก็คือการเพิ่ม damage ให้กับอาวุธนะครับ แต่ตรงนี้มีแต่นะฮะ ขวานอันนี้ที่พี่ทำมานะครับ damage มันชนเพดานแล้วนะครับ คือสูงสุดไปได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบหก นี่แหละ พี่ทำให้ดู จริงๆแล้วมันควรจะขึ้นใช่ไหม พี่จะคลิก Augment นะฮะ ปุ๊บ เห็นไหม มันจะมี Augment Fail ขึ้นมาเป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับ เขาบอกว่ามัน damage สูงสุดแล้ว ไอ้ห่าจิก มึงจะเอาอะไรอีกเนี้ย ประมาณนั้นนะฮะ อ่าถ้าเป็นตัวอื่นล่ะ อ่าพี่จะทำเป็นลูกซองพี่แล้วกัน ลูกซองพี่ตอนนี้ damage อยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ไม่รู้ว่าตันหรือยังพี่ไม่รู้หรอก พี่จะคลิกแล้วล่ะ ปุ๊บ เห็นไหม ขึ้นไปเป็น หกร้อยแปดสิบห้า นะครับ คือเราสามารถ craft มาเรื่อยๆ จนสุดท้ายมันขึ้นตัวหนังสือว่า Augment Fail เมื่อไหร่อ่ะ นั่นแปลว่าชนเพดานแล้วนั่นเอง คืออันนี้เป็น Weapon Durability คือค่าความทนทานของอาวุธ ต่อมา Damage ของอาวุธนะครับ Weapon Damage ต่อมา Increase Armor นั่นคือเพิ่มเกราะป้องกันนะครับ เพิ่มพลังป้องกัน ต่อมาเป็น Increase Armor Durability นั่นแปลว่าเพิ่มความทนทานของชุดเกราะ โอเคปะ ต่อมาอันนี้นะครับ Increase Cool Hypothermic Hypothermic นะครับ นั่นก็คือค่าความหนาวใช่ไหม ต่อมาก็เป็น Hyperthermic นั่นก็คือค่าความร้อน เข้าใจปะเออ อันนี้นะครับอย่างที่พี่บอกแหละหกอันเนี้ยพี่เข้าใจ แต่ว่าตัวนี้มันเหมือนการ downgrade ซึ่งพี่ทำแล้วมันไม่ได้ ส่วนอันนี้มันบอกว่าจะสามารถแบบว่าให้เราหิวน้ำบ่อย เฮ้ย หิวน้ำน้อยลง สามารถกักเก็บน้ำได้มากขึ้น พี่ไม่รู้ว่ามันใช้กับ item ไหนนะครับ ใครรู้ก็บอกเพื่อนหน่อยละกัน เดี๋ยวพี่จะปักหมุดให้เพื่อนๆมาอ่านนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เข้าใจปะนั่นแหละ พี่ว่าน้องส่วนใหญ่อะอาจจะรู้เรื่องของการอัปเกรดนะครับ อัปเกรดได้ง่าย แต่ไม่รู้ว่าเออมันแยกชิ้นส่วนได้ ทำบูปินได้ หรือว่ามาสามารถ augment ตรงนี้ให้มันถึงระดับสูงสุดได้นั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าน้องจะได้อะไรกลับไปนะครับ แน่นอนล่ะว่ารู้ว่า mod นี้คนส่วนใหญ่รู้แล้ว แต่อาจจะรู้ไม่หมดนะครับ ถ้ายังไงก็สะกิดเพื่อนมาดูแล้วกัน โอเคนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดี สวัสดีครับ วู้ฮู้ฮู้